การนำเสนอผลงานระดับชาติเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBAC Award ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564
เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินผลงานอันทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2565 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอนที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนาง rungrat ทวีพงศ์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบางแก้วประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสมุทรปราการ ขอนำเสนอผลงานดังนี้ค่ะ
ด้านการครองตน ดิฉันประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในคุณธรรมจริยธรรม รักษาระเบียบวินัยของทางราชการ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงและตรงต่อเวลา เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม รวมถึงส่งเสริมระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้านการครองคน ดิฉันประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามบทบาทหน้าที่ ทั้งกาย วาจา และใจ ปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงานทุกคนอย่างเสมอภาค มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความอดทน และยอมรับรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีนิสัยชอบช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน ชุมชน และสังคม นอกจากกิจกรรมภายในโรงเรียนแล้ว ดิฉันยังร่วมงานสัมพันธ์ชุมชน เช่น งานประเพณีรับบัว และการจัดทำจิตอาสาเป็นต้น การครองงาน ดิฉันมีชั่วโมงสอนครบตามที่กคศ.กำหนด จัดทำแผนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดการประเมินผลที่หลากหลายตามสภาพจริง และมีการนำนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และจากการดำเนินงาน ส่งผลให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในด้านผลงานนักเรียนดังนี้ นางสาวเอมิกาชัยตรีการ ได้รับนักเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับประเทศ นางสาวโชติพัฒน์แพทย์นาดี นักเรียนรางวัลพระราชทานชมเชย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับประเทศ นอกจากนี้ ดิฉันยังเป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนในการประกวดเรือประเภทเรือสวยงาม ในงานประเพณีรับบัวครั้งที่ 85 ณ ที่ว่าการอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ จนทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศอีกด้วย นวัตกรรมที่นำเสนอในครั้งนี้คือ ชุดการสอนเรื่อง ภาษาท่า ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ และการตีบท ลักษณะของนวัตกรรม มีลักษณะเป็นสื่อผสมจัดไว้เป็นชุดๆ จัดการเรียนแบบ Active Learning และมีการรายงานการพัฒนานวัตกรรมในรูปแบบวิจัย เรื่องการพัฒนาชุดการสอนเรื่อง ภาษาท่า ภาษาท่าทางนาฏศิลป์และการตีบท วิชาดนตรีนาฏศิลป์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทางด้านคุณภาพขององค์ประกอบนวัตกรรม สร้างและพัฒนาตามหลักวิชาการ ทดลองหาประสิทธิภาพตามเกณฑ์ องค์ประกอบของชุดการสอนประกอบด้วย คำชี้แจงในการใช้ชุดการสอน แผนการจัดการเรียนรู้ คู่มือนักเรียน บัตรคำสั่ง และบัตรเนื้อหา เป็นต้น การออกแบบนวัตกรรม ศึกษารายละเอียดของหลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัด ศึกษาแนวคิดทฤษฎี เทคนิค วิธีการสอนแบบต่างๆ ศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างชุดการสอน ศึกษาเนื้อหา กำหนดวัตถุประสงค์ และจัดแบ่งเนื้อหา ออกแบบและสร้างชุดการสอน ริเริ่มสร้างสรรค์ นวัตกรรมมีการต่อยอดปรับปรุงจากแนวคิดเดิม นวัตกรรมมีสีสันสวยงามและน่าสนใจ ส่งผลให้สะดวกสบายต่อการนำไปใช้ และช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักเรียน ให้บรรลุตามจุดมุ่งหมายในการเรียน ในการพัฒนาตนเอง ดิฉันเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ได้แก่ หลักสูตรอบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับข้าราชการ หลักสูตรพลังครูยุคใหม่ สร้างคุณภาพคนไทยอยู่สากล การอบรมตามโครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสร้างความเข้าใจในการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน วPA และการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีห้องเรียนภาษาอังกฤษ เพื่อส่งเสริมทักษะในทศวรรษที่ 21 และยกระดับการจัดการเรียนรู้ Active Learning สู่การสร้างนวัตกรรมทางภาษา GPAS 5 Step ระดับชั้นมัธยมศึกษา ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติรับฟังและตัดสินผลงานในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ